สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลนักบินเว็บโกห้ารางวัล ว่าเว็บโคดีกว่า <laughs> เรียกเว็บโกมันจะดูเป็นญี่ปุ่นเกินไป แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับผมเรามาเปิดการ์ดกันก่อนนี่การ์ดนี่ครับผมสีหัวสิงสีทองนะแล้วก็หัวหมีสีทอง <laughs> เรียกน่าเกลียดวะ <laughs> โอเคเป็นการ์ดทองม่วงครับผมแล้วก็เป็นการ์ดทองแดงนะ ไอ้การ์ดทองแดงนี่นะผมมันก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆเลยครับผมแต่ว่าจะไม่มีเศษจะมาเป็นอันๆเลยนี่ นี่เลยครับผมปืนจรวดระเบิดครับผมแล้วก็มีลูกซอง slow มีนี่ด้วยครับผมเฮอริเคนแล้วก็ปืนโทนันโฟกลูครับผม และ สำหรับ หัวหมีครับผมอันนี้มันก็จะเป็นหุ่นเลยครับกับโดรนดูสิโอฟิออนครับผมมีแพะมีโดรนแล้วก็มีนิวตันเลยเฮ้ยไม่มีเศษครับผมมากวนใจแต่ว่าไอ้ยานแม่มามันมาเป็นเศษนะ เพราะว่ามันหมื่นหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งลำไงอ่า โอเคเพื่อเรานี่ก่อน เราเฮ้เปิดหัวหมีก่อนเลยดีกว่าอ่ะ เพื่อความ มัน <laughs> เรามาเปิดหัวหมีกันก่อนครับผมนะลองเปิดดูสัก หนึ่งกล่องก่อน ดูว่ากล่องแรกเราจะได้อะไรครับผม เอ้ย กล่องแรกปึ๊บเข้ามาโอฟิออน แต่ว่ามันไม่ใช่รางวัลที่ทุกคนต้องการใช่ไหมล่ะมันจะต้องเป็นแพะเท่านั้น แพะ โอเคแต่ก็ยังถือว่ามันก็ยังได้ป่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีแบบกดสิบไงแต่ว่าเราก็จะดูไปทีละรางวัลครับผมไปกันครับ หมีนี่คือกล่อง top สุดแล้วนะไม่มีอะไรที่มันได้แบบ top กว่านี้แล้วกล่องตัว top เลย อันแรกครับผมเป็นเฮ้ยป้อมปืน ว้าวนี่คือ positive energy ครับผมมันจะทำให้เวลาเราใช้เนี่ยเวลาเรากดเมนแม่ลงมาให้เราปึ้มเนี่ยมันก็จะแบบฮิวเลือดให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้มันเป็นแบบแก้ blind แก้เอฟเฟกต์ต่างๆครับผม positive เอออันนั้นมัน durability extender ปะโท <laughs> โอเคครับผมกล่องที่สองได้เฮ้ยโดรนชายครับ โอเคเลยโดรนชายนี่ก็หลักๆ skill ของมันหลักๆก็คือให้ทำให้เรามี last stand ไปครับผมอีกอันนึงเป็น โดรนชายอีกตัว <sighs> double ชาย <laughs> เป็นชายชายแล้วเนี่ย โอเค ริวตะ นี่คือ <sighs> มันจะเล่นตลกอะไรกับเรา <sighs> นะ <laughs> สามบาทห้าบาทก็เอา <laughs> โอ้โหสามตัวติดบ้าบอ ปึ๊บค่อยครับผม เปิดคำซิวาไม่มีคำจะพูดอะไรวะอย่าบอกนะว่าเฮ้ยได้โอฟิออน แล้ว โอโชโคจิ เราไปไหนครับ โอโชโคจิ โอฟิออน เฮ้ย ตลกร้ายมากอ่ะ คือโอฟิออนมารัวๆโดนชายมารัวๆ โอโชโคจิไม่มาซักตัว เฮ้ย โอโชโค จิ โอเคครับผม เฮ้ย เอ้ย ลูกโก เฮ้ยโดนโดนนะโดนลูกซองครับผมยิงปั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 ง จึ๊บโอโชโคจิ มันต้องมาแล้วแบบนี้เว้ย เฮ้ย โอ้โห ว้าว นึกว่าจะไม่มาครับผม โอ้ ชื่นใจน้อย เฮ้ย ปึ๊บ โอเค ดูดูดู <laughs> อะไรเนี่ยน้ำตาจะไหล โอฟิออนมาสามตัวก็ก็ขายได้ นะนี่โอโชโคจิหนึ่งครับผมโอฟิออนสามโดนชายอีกสี่ มันจะอะไรขนาดนี้ โอ้โห คือแล้วมันก็ หมดแล้ว ตอนนี้ครับผมเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่า เราจะได้ปืนไปติดเจ้าโอโชโคจิหรือเปล่า นะ ก็เนี่ยมีลูกซองทั้งสามขนาดเลยผมแต่ว่าจริงๆเว้ย ผมว่ามันน่าจะต้องได้ลูกซองระเบิดไอ้ได้จรวดระเบิดอันเก่าแน่นอนอ่ะ อีแถวสีม่วงเนี่ย <laughs> ไปดูกันครับผม ไปเลย กล่องแรกครับผมจะ ได้อะไร กล่องแรกผมมาสีทองเลยครับผมโฟกรู เป็นปืนของไททันครับผมเลเซอร์แปดร้อยเมตรขนาดเบานะผมขนาดเล็กนะ โอเค จะโอ้โหได้โทนานมาด้วย อันนี้ คล้ายๆเมื่อกี้แต่ว่าเป็นขนาดหนักครับผม ตัวใหญ่ อันที่สาม อือหือลาบรีครับผมนึกแล้วว่ามันต้องมา สีพูอีกแล้วครับผมลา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 บี้อีกอันหนึ่ง โอเคอันที่ แล้วก็ลาบี้อ๋อเขาเอามาให้ติดโอฟิออนสามอันใช่ไหมล่ะ เอ้ยปึ๊บเข้าไปครับ แล้วก็คิสโพครับผมอ่าใส่โฟสนะอันนี้เป็นปืนขนาดเล็กครับ ปึ๊บก็มาใส่โฟสอีกหนึ่งอันอันนี้คือเอาไอ้ ติด โอโชโคจิก็ได้มั้งใช่ไหมล่ะเป็นลาบี้สองอันไซโฟสสองอันอะไรอย่างงี้ ปึ๊บก็ให้ครับผมสามอันแล้วนะนี่คือจะแจกอย่างละสามใช่ไหมบิแซนสิอุ้ยลาบรีครับผมอันนี้ควิกแซนลาบรีครับ ยิงแรงกว่าไอ้ไอ้ลาบรีเมื่อกี้ ปึ๊บเข้ามาโอ้เฮอริเคนสีทองเหรอ เออใช่มันเป็น เฮ้ยมันก็ อ๋ออ๋อมันใหม่กว่าไอ้ลาบี้เมื่อกี้ใช่เปล่าวะ ถึงมันถึงมันเป็นสีทองอะ โอเค อือหือเนี่ยลาบี้สามไซโฟสามโทนันโฟกลูโอเคครับผม เราลองเหลืออีก อีกห้าแผ่นต้องเปิดเดี๋ยวๆแล้วล่ะมันไม่ยอมให้เราเปิดแบบอย่างเงี้ย ต้อง ลูกซองสโลไม่มาแล้วพูดถึงก็มาเลย <laughs> นี่ครับผมลูกซอง slow Shatter ครับเป็นลูกซอง slow ขนาดกลางนะ โอเคเนี่ยโอโชโคจิมาแล้วหนึ่งนะให้โอโชโคจิหนึ่งนะ โอเคโอเค ไปครับ เฮ้ยผิดนั่น ผิดอ่ะเขากดผิดอ่ะ โอเคเฮ้ยได้ใส่โฟน เฮ้ย คือ หน้าตามันคล้ายกันไง โอเคเราต้องเป็นสิงห์ทองครับผมเนี่ยแล้วทำไมมันต้องเด้งกลับมาตลอดวะ ทำไมมันไม่แบบ ไอ้นั่นวะให้มัน ต่อเนื่องอ่ะเนาะ โอ้โหควิกแซลาบี้ครับ เราจะไม่กดผิดแล้วเราจะมานี้ต่อ <laughs> กดกดผิดจริงๆโอ้โหตาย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  เฮ้ย ป๊าบโอ้แชตเตอร์อีกอันนึง อ่า โอโชโคจิมีสองอันแล้วนะครับผมสองข้างแล้วตอนนี้เหลืออันเล็กครับผม เฮ้ยเดี๋ยวสปินเตอร์อีกสองอันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย คือไหนๆเขาให้โอโชโคจิมาแล้วไงก็น่าจะให้ปืนมาครบๆอีกสองอันนี้สปินเตอร์สองอันเลยเว้ยคอยดู <laughs> สปินเตอร์สปินเตอร์รีเคนมาติดกับอะไร คือโอโชโคจิสปินเตอร์โอโชโคจิใส่เฮอริเคนนี่ก็จะดูตลกนะ <laughs> ไม่ได้เลยวะ โอ้โห แต่ก็กล่องสุดท้ายครับผม เราจะมาดูกันจึก จะได้อะไร เอ้ยสปินเตอร์ครับผมสปินเตอร์สปรินแชตเตอร์อีกหนึ่งอัน อ๋อมันให้โอพิออนมาเยอะมันก็ให้เอาปืนกลางสามารถไปใส่โอพิออนหรือเปล่า โอ้โห อะไรเนี่ย ฮะก็ก็ยังดีนะก็ยังดีกว่าได้พวกเศษๆมานะกล่องแต่ว่าไอ้กล่องตัวนี้ครับผมมัน มันแพงเอาจริงๆเพราะว่า ส่วนตัวผมไม่ได้ซื้อนะผมได้มาจาก จี เอ็ม ให้มาครับผมแล้วดูดิ อุ้ย ราคาของไอ้เจ้าตัวการ์ดนี่โคตรแพงเลยนะแล้วคือถ้าเกิดเราเปิดได้เนี่ยอย่างไอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เจ้า โอโชโคจิ มันจะต้องใช้เท่าไหร่วะ เพราะว่าตัวของมันจริงๆอ่ะโอ้โห ราคาสูงครับผมดูดิเขาให้มาอันนึงอันนึงอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ามันไม่มีเศษไงมันก็สบายใจตรงนี้ครับผมคือได้เป็นอันเลยแต่ว่าเป็นอันเนี่ยมันจะเป็นอันที่เราต้องการหรือเปล่า <laughs> อย่างโดนทรายมาสามตัวอย่างเงี้ยมันมันใช่เหรอวะ เออทั้งหมีทั้งเสือเลยนะครับผมสีทอง นะประมาณนั้นครับผมก็อาจพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ว่าจะเติมเป้า จะซื้อมาเปิดเป้า นะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับผมชื่อขึ้นไปแล้วตอนที่เราเปิดรางวัลสังเกตเห็นกันหรือเปล่า <laughs> นะนะนะโอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย